สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Car Zone วันนี้เราจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับหนึ่งในรถสปอร์ตซีดานสมรรถนะสูงที่ร้อนแรงที่สุดจากค่ายดาวสามแฉกกับการอัปเดตครั้งใหญ่ของ Mercedes AMG GT 63 รุ่นปี 2026 รถที่ผสมผสานทั้งความหรูหราความสปอร์ตและเทคโนโลยีล้ำสมัยเข้าด้วยกันอย่างลงตัว เริ่มกันที่ดีไซน์ภายนอกของ Mercedes AMG GT 63 ปี 2026 ต้องบอกเลยว่ามีการเปลี่ยนแปลงที่ชัดเจนและให้ความรู้สึกดุดันมากยิ่งขึ้น ด้านหน้ามาพร้อมกระจังหน้าแบบพานาเมริคาน่าที่เป็นเอกลักษณ์ของตระกูล AMG แต่ครั้งนี้มีการปรับรายละเอียดให้ดูโฉบเฉี่ยวและมีความล้ำยุคมากกว่าเดิม กันชนหน้าถูกออกแบบใหม่ให้มีช่องดักอากาศขนาดใหญ่ เพิ่มความสปอร์ตและช่วยระบายความร้อนได้อย่างมีประสิทธิภาพ ไฟหน้าเป็นแบบ Digital Light ที่ให้ทั้งความคมชัดและดีไซน์ล้ำอนาคต ส่องสว่างคมชัดในทุกสภาพถนน ด้านข้างตัวรถยังคงสัดส่วนแบบ 4 ประตูคูเป้ที่เน้นเส้นสายโค้งมนเรียบหรู แต่เพิ่มความสปอร์ตด้วยล้ออัลลอย AMG ดีไซน์ใหม่ขนาดใหญ่ถึง 21 นิ้วล้อถูกออกแบบให้มีน้ำหนักเบาและช่วยลดแรงเสียดทานของลม ทำให้ตัวรถดูเต็มและมั่นคงยิ่งขึ้น เส้นสายบนฝากระโปรงและด้านข้างถูกออกแบบให้เด่นชัดขึ้น สื่อถึงพละกำลังและความดุดันส่วนด้านท้ายก็ยังคงเอกลักษณ์ของ AMG GT 63 เอาไว้แต่มีการปรับชุดไฟท้ายเลดใหม่ที่บางเฉียบและดูมีความโฉบเฉี่ยวมากขึ้น ท่อไอเสียสี่รูทรงสปอร์ตที่เป็นเอกลักษณ์ก็ถูกออกแบบใหม่ให้ดูดุดันกว่าเดิม เสริมความสปอร์ตเร้าใจในทุกมุมมอง เมื่อพูดถึงเรื่องสมรรถนะ Mercedes AMG GT 63 2026 ยังคงมาพร้อมเครื่องยนต์ V8 Bi-Turbo ขนาด 4.0 ลิตรที่ได้รับการปรับจูนใหม่เพื่อเพิ่มทั้งกำลังและประสิทธิภาพสูงสุด ให้แรงม้าสูงสุดกว่า 640 แรงม้าและแรงบิดมหาศาลกว่า 900 นิวตันเมตร ส่งกำลังผ่านเกียร์อัตโนมัติ AMG Speed Shift MCT 9 Speed ที่ตอบสนองได้อย่างฉับไวและนุ่มนวล ขับเคลื่อนด้วยระบบ CMATIC บวกที่ช่วยกระจายกำลังขับเคลื่อนได้อย่างชาญฉลาด ทำให้การยึดเกาะถนนและการควบคุมรถทำได้อย่างมั่นใจ ไม่ว่าจะบนถนนตรงความเร็วสูงหรือทางโค้งที่ต้องการความแม่นยำ ในด้านอัตราเร่งตัวเลขจาก AMG ยืนยันว่า GT 63 รุ่นปี 2026 สามารถทำ0ถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้ภายในเวลาเพียง 3.1 วินาทีเท่านั้น ซึ่งถือว่าเร็วมากสำหรับรถสปอร์ตซีดาน 4 ประตูส่วนความเร็วสูงสุดถูกล็อกเอาไว้ที่ประมาณ 315 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ซึ่งเป็นตัวเลขที่การันตีความเป็นซูเปอร์คาร์ในร่างซีดานได้อย่างชัดเจน สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Car Zone วันนี้เราจะพาทุกคนไปพบกับการรีวิวรถสปอร์ตโรดสเตอร์ระดับตำนานจากค่ายดาว3แฉก Mercedes-Benz SL 680 รุ่นปี 2026 ที่หลายคนตั้งตารอคอยการกลับมาครั้งนี้ไม่ใช่แค่การอัปเดตเล็กๆ แต่เป็นการปรับโฉมครั้งใหญ่ที่ผสมผสานความหรูหรา ความสปอร์ตและเทคโนโลยีล้ำสมัยไว้ด้วยกันอย่างลงตัว บอกเลยว่าคันนี้เป็นอีกหนึ่งรถที่สามารถสะท้อนตัวตนของผู้ขับได้อย่างแท้จริง เริ่มจากดีไซน์ภายนอกกันก่อน Mercedes-Benz SL 680 2026 มาพร้อมกับเส้นสายตัวถังที่ถูกออกแบบให้เฉียบคมและโฉบเฉี่ยวมากขึ้น กระจังหน้าพานาเมริคาน่ากริลขนาดใหญ่ที่เป็นเอกลักษณ์ของตระกูล AMG ยังคงอยู่แต่ถูกปรับให้ดูดุดันและสอดรับกับไฟหน้าแบบ Digital Light ที่ให้ความคมชัดสูงสามารถปรับลำแสงได้ตามสภาพถนนและการจราจร กันชนหน้าได้รับการออกแบบใหม่มีช่องดักลมขนาดใหญ่เพื่อช่วยระบายความร้อนให้กับเครื่องยนต์และเพิ่มประสิทธิภาพด้านอากาศพลศาสตร์ ด้านข้างของตัวรถเส้นสายดูยาวและทรงพลังฝากระโปรงหน้าที่ยาวเป็นเอกลักษณ์ของ SL ยังคงถูกเก็บรักษาไว้ทำให้ตัวรถมีบุคลิกแบบโรดสเตอร์แท้ๆล้ออลลอยน้ำหนักเบาขนาด 21 นิ้วดีไซน์ใหม่เพิ่มความหรูและความสปอร์ตในเวลาเดียวกัน เส้นโค้งของตัวถังด้านข้างเน้นความพลิ้วไหวและความไดนามิก หลังคาแบบพับไฟฟ้ายังคงอยู่แต่ครั้งนี้ถูกพัฒนาให้เปิดปิดได้เร็วขึ้น เงียบขึ้นและสามารถทำงานได้แม้ในขณะรถวิ่งด้วยความเร็วต่ำ ไฟท้ายดีไซน์ใหม่แบบ LED เต็มระบบเรียวยาวเชื่อมต่อด้วยเส้นโครเมียมบางๆเพิ่มความหรูหราในสไตล์ Mercedes-Benz กันชนหลังพร้อมท่อไอเสียคู่ทรงสปอร์ตและ diffuser ช่วยให้รถดูดุดันยิ่งขึ้น ทั้งหมดนี้รวมกันทำให้ Mercedes-Benz SL 680 รุ่นปี 2026 กลายเป็นโรดสเตอร์ที่มีทั้งความสง่างามและความดุดันอยู่ในคันเดียว